เบอร์70เปิดขึ้นไปครับ ทองหลังของสีฟ้า ลูกยังไม่ออกนะครับ ลูกทุ่มของสีแดงนะครับ โสพลมองหาเพื่อนครับทุ่มไปแล้วครับ3นะครับเบอร์3สีแดงนะครับตกใจนะครับลากโยนไปแล้วครับโยนไปแล้วโอ้โหปัดออกมาเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วโอ้โหไม่เข้าครับเข้าครับแก้ตัวโอ้โหเข้าไปแล้วครับสีแดงนะครับเบอร์อะไรครับ สีแดงขึ้นนำนะครับ1-0นะครับ ตอนนี้บอลเล่ชายนะครับสีแดงกับสีม่วงกำลังทำการแข่งขันอยู่นะครับ ดูกันนะครับ ฟ้าแดงขึ้นไปนะครับลูก ขอเปลี่ยนตัวครับสีฟ้าขอเปลี่ยนตัวนะครับ เบอร์19เข้านะครับเบอร์13ออก เปลี่ยน2ตัวเลยครับ เบอร์19เข้านะครับ เบอร์19เข้านะครับเบอร์33ออกนะครับ บอลยังอยู่สีแดงนะครับตอนนี้ โยกออก